สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มาแล้วครับมาแล้วครับเซียนเลขเด็ด นี่ครับ คลิปนี้จะมานำเสนอหลักหน่วยบนครับ นี่ครับหลักหน่วยบนไล่ตั้งแต่ ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า หก เจ็ด นี่ไล่ตั้งแต่นู้นแล้วครับ เข้ามา ต่อเนื่องนะครับสิบสองงวดครับผม นี่ครับ งวดที่แล้วก็มาหกหกหนึ่งครับนี่ครับ นี่ครับ หกหกหนึ่ง งวดวันที่ หนึ่งธันวาคมนะครับนี่ฮะ แปดเก้าศูนย์หนึ่งครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคม หกสามนะครับ หลักหน่วยบน มาไม่มาก็ต้องรอพิสูจน์กันนะครับ ต้องรอนะครับว่ามันจะมาไหม ครับ เดินมาต่อเนื่อง นี่ครับ แต่ละสูตร แต่ละงวดก็ น้อยบ้าง มากบ้างตามสูตรนะครับที่ คำนวณออกมาแล้วแต่ละสูตรแต่ละงวดนะครับ งวดที่แล้วก็ตั้งเจ็ดตัว นะฮะ งวดที่แล้วก็นี่ฮะห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ ออกหกหกหนึ่ง นะฮะ สำหรับงวดวันที่หนึ่งก็นี่ครับสี่ตัวครับ หลักนายเอ่อหลักหน่วยบนสี่ตัว แปดเก้าศูนย์หนึ่งครับ ก็จะเน้นไปที่ <coughs> หลักหน่วยเก้า ศูนย์หนึ่ง ก็ต้องรอพิสูจน์นะครับว่ามันจะมาตามนัดไหม หลักหน่วยบนสี่ตัวครับงวดนี้ครับ น่าลุ้นมากๆเลย ก็ฝากไปด้วยนะครับเซียนเลขเด็ดอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดถูกใจกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เซียนเลขเด็ด ได้หาข้อมูลดีๆมาฝาก เพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ก็มีคน ติดตามแปดสิบเก้าคนครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับท่านที่กดติดตามแล้ว สำหรับท่านที่ยังไม่กดติดตามก็ขอ ขอบคุณล่วงหน้าครับกดติดตามด้วยนะ ให้กำลังใจเซียนเลขเด็ดด้วยนะครับ หวังว่าจะได้กำลังใจจาก เพื่อนๆ ผมก็จะ หาข้อมูลดีๆมา แบ่งปันกันนะครับ ส่งท้ายปีเก่า นะครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคม ก่อนสิ้นปีก็เหลืออีกสองงวดครับงวดวันที่หนึ่งธันวากับงวดวันที่สิบหกธันวาครับ เรามารอลุ้นงวดวันที่หนึ่งธันวาก่อน นะครับ โอเค คลิปต่อไปผมจะนำเสนอคลิปไหนก็ต้องรอติดตามกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม เซียนเลขเด็ดขอบคุณครับสวัสดีครับ